สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาพูดถึงการถ่ายภาพหรือถ่ายคลิปวิดีโอก็ได้ให้มันติดสติกเกอร์ เอ อาร์ ในกล้องของเครื่อง vivo อ่าอันนี้เขามีให้พี่เล่นนะ มีเล่นแค่ไหนเอออันนี้ก็ต้องไปลองไปเล่นดูนะอ่ะปะลองไปเล่นดูก็ได้ปะเรามันดูว่ามีสติกเกอร์อะไรให้พี่เล่นบ้างอ่ะเข้ามาในกล้องเสร็จแล้วเนี่ยหลังจากนั้นก็ลูดนิ้วไปทางซ้ายมือให้มันไปทางขวามือ <laughs> เราจะไปทางขวามือนะเพื่อไปหาเมนูเพราะฉะนั้นต้องลูดนิ้วไปทางซ้ายมือโอเคนะจ๊ะอ่าลูดไปให้สุดเลย คุณก็จะเห็นคำว่านี่สติกเกอร์ เอ อาร์ อยู่ตรงนี้กดลงไปในสติกเกอร์ เอ อาร์ อืมสติกเกอร์ เอ อาร์ เอ เดี๋ยวสติกเกอร์ เอ อาร์ เนี่ยมันจะถ่ายเฉพาะหน้าคนนะพี่นะมันจะมีสติกเกอร์ติดอยู่ที่หน้าคนเพราะฉะนั้นก็ต้องเปลี่ยนเป็น เอ่อกล้องหน้าอืมพี่จะถ่ายกล้องหลังก็ได้นะถ้ามีหน้าคนอยู่อ่ะพี่ก็เข้าใจมันน้อยนิดนึงนะพี่นะพี่ก็จะเห็นว่ามีสติกเกอร์นี่เห็นไหมอ่ามีมีโบมีอ่าที่จมูกจเมกอะไรเนี่ยนะเขาก็จะบอกว่าถ้าแตะปุ่มถ่ายค้างเอาไว้มันจะบันทึกเป็นวิดีโอโอเคอ่าตรงเนี้ยมันจะมีให้พี่เลือกนะว่าพี่อยากได้ เอ อาร์ อ่าสติกเกอร์อะไรเพิ่มเติมหลังจากนี้อีกอ่ามันจะมีในเครื่องอยู่ประมาณหนึ่งเอ่อ เดี๋ยวนะไอจะสังเกตเห็นว่าพวกเนี้ย ถ้ามันเป็นอย่างนี้ก็คือต้องดาวน์โหลดต้องมีอินเทอร์เน็ตให้มันถ้าไม่มี เล่นไม่ได้ <laughs> ผมมันต้องโหลดใส่เครื่องพี่ก่อนโอเคอ่าใหม่ๆมันก็จะมีอันนี้อ่าแรกเนาะแล้วก็จะมีหูกระต่ายอืมหูกระต่ายขี้ขวาโนเนะเนี่ยนะแล้วก็จะมีหูสายลุงมีใส่แว่นด้วยเอ่อเบเบเนี่ยจะมีแค่นี้ถ้าจะเอา advance มันจะไปเรื่อยๆเนี่ยก็จะมีประมาณอืม อ่าอันนี้อีกนิดหน่อยอันนี้มงกุฎมงเกตนี่ถ้าทางต้องดาวน์โหลดจะสังเกตได้ว่าถ้ามันไม่ถ้ามันไม่มีกลมๆขาวดำตรงนี้ไอ้เถาๆเนี่ยลูกลูกศรชี้ลงเนี่ยนะก็คือมันไม่ต้องดาวน์โหลดมันมีอยู่แล้วในเครื่องกดได้เลยมันก็จะโผล่มาให้พี่ได้ใช้งานใช้การกันโอเคไหมอ่าอันนี้ถ้าเกิดเราอยากจะดาวน์โหลดเมื่อกี้มันอยู่ไหนเนี่ยอ่า แม่ หูกระต่ายหูแมวซะเยอะนะพี่นะ <laughs> เออมีอะไรให้เล่นมากกว่านี้ไหมอ่าเนี่ยเนี่ยเนี่ยอืมอ่าอันนี้แล้วกันนะมันต้องต้องโหลดต้องกดยังไงกดลงไป จึกอ่าเขาก็จะบอกว่าดาวน์โหลดใช่ไหมถ้าข้อมูลอินเทอร์เน็ตมันต้องทำต่ออยู่แล้วถ้าอยากได้นะนะอ่า โอ้เขาถามก็เพราะว่ากลัวอินเทอร์เน็ตพี่จะเปลืองนะไม่ใช่อะไรหรอกอ่าแล้วก็จะแบบ เอ่อหมวกตำรวจประเภทประเทศไหนเหรอถามจริง อันนี้ก็มีให้พี่เล่นนะลองไปเล่นดูกันว่ามันก็เยอะพอประมาณไม่ไม่ได้แบบโอ้โห เยอะแยะมากมายก่ายกองแต่ก็ มีให้เล่นประมาณหนึ่ง อ่านั่นนี่มีอะไรอีกอืม ก็สำหรับคนที่ชอบสติกเกอร์เยอะๆก็อาจจะรู้สึกว่ามันอาจจะไม่พอใจ มันอาจจะไม่สาแก่ใจพี่นะอ่าก็จะเห็นเปิดให้ดูว่ามันมีประมาณนี้อ่าไล่จากอันแรกมาก็จะเป็นพวกหูเหอะไรเยอะแยะเนี่ยนะพี่นะแล้วก็จะเป็นพวกมงกงมงกุฎหูกระตงหูกระต่ายหูแมวใส่แว่นอะไรเงี้ยอ่านี่อะไร อืม มันจะเหมือนมีผมไหมพี่ <laughs> มันจะเหมือนมีผมไหม มันจะเหมือนมีผมไหมถามจริงอ๋อแล้วก็เลื่อนไปเรื่อยๆส่วนใหญ่ก็จะเป็นหูซะเยอะนะพี่นะหูจมูกแก้มอะไรเนี่ยนะอ่ามงกุฎใส่แว่นนี้มันคืออะไร อืมมีหนวดหน่อยๆด้วยนะพี่นะอืมก็ ก็ประมาณเนี้ยพี่มันมีประมาณนี้ให้พี่เล่นเนี่ยนะ ก็มีประมาณนี้แหละอ่าในหัวใจทำอะไรอ่าเดี๋ยวดูสิ มีหัวใจอยู่บนหัวเนี่ยนะอ่าครับผมเออ จ้าก็ประมาณหนึ่งไหนเดี๋ยวมีอะไรอืมปล่อยแล้วมีเลขเจ็ดเพื่อ มันมันมีปัญหาอะไรกับเลขเจ็ด ถ้าอยากจะถ่ายรูปก็แค่กดชัตเตอร์ลงไปมันก็จะถ่ายรูปเอาหมวกเมื่อกี้ดีกว่าเก๋ดีเออเนี่ยอ่าใครอยากจะถ่ายก็กดชัตเตอร์ถ่ายโชว์มันก็จะเป็นรูปภาพขึ้นมาให้คุณสามารถไปกดดูได้นี่อ่า อ่า มันเอียงเนาะ <laughs> ก็ถ่ายคลิปไปด้วย พูดอธิบายไปด้วยมันก็เอียงสิอ่ะหรือเราอยากจะได้วินวิดีโอเราก็ใช้นิ้วกดค้างไว้มันจะแย่งการทำงานร่วมกันกับถ่ายคลิปวิดีโอหน้าจอหรือว่าสงสัยเออช่างมันเถอะ พี่ลองไปเล่นดูแล้วกันผมว่ามันก็ มันก็โอเคนะมันมีให้พี่เลือกเล่นประมาณหนึ่งก็ ก็คิคุน่ารักดีประมาณหนึ่งไม่ไม่ต้องเยอะแยะถ้าอยากเยอะแยะ อาจจะต้องเสีย อาจจะต้องไปโหลดแอปมาเพิ่มเติมเออถ้าพอใจอาจจะต้องเสียเงินเพื่อซื้อแอปมาใช้งานทำไมต้องซื้อ อืมผม ผมคิดว่านักพัฒนาแอปนี่เขาก็เขามีต้นทุนนะพี่นะเออเอามาใช้ฟรีๆก็ก็แล้วแต่พี่อ่ะ <laughs> แล้วแต่เลย ผมมีความรู้สึกว่าถ้ามันใช้แล้วมันถูกอกถูกใจเนี่ย เออก็จะจ่ายเงินให้เขาเป็นเป็นเขาเรียกนะเป็นกำลังใจให้คนพัฒนาแอปว่าเออหูมีคนชอบจ่ายตังเราอะไรเงี้ยนะอ่าเขาจะไม่ได้มีกำลังเขาจะได้มีกำลังใจพัฒนาแอปของเขาต่อไปเออเพราะมันถูกใจไงเออถ้าไม่ถูกใจก็ ถอนการติดตั้งออกไป <laughs> อันนี้แล้วแต่พี่เลือกนะไปลองเล่นดูก็แล้วกันอันนี้ก็มีประมาณหนึ่ง ที่มันปลอดภัยก็คือที่มันมีอยู่ในเครื่อง มันไม่ต้องมีโฆษณาไม่มีอะไรมาให้กวนอีกกวนใจรำคาญอกรำคาญใจหรือพาไปลงไปแล้วอะไรเข้าเครื่องอันนี้ปลอดภัยแน่ๆอ่าอันนี้ของเครื่องเขาถ้าพอใจแค่นี้ก็ดี ไม่พอใจก็จงพอใจซะจะได้ดี <laughs> อ้าวก็เอามาฝากกันประมาณนี้แหละสำหรับการถ่ายภาพถ่ายคลิปวิดีโอติดสติ๊กเกอร์ เอ อาร์ ของกล้อง vivo อันนี้เราอยู่ใน vivo แซด เจ็ด เอ็กซ์ มันก็ทำได้ประมาณนี้แหละเอามาฝากกันแล้วค่อยเจอกัน ในคลิปต่อไป ขอบคุณครับ